หลอกเธอจริงหรือว่าเธอหลอกจะรักกับฉันจริงๆหรือว่าเธอเพียงสนุกทำ
นี่
โอ๊ย
เห็นฉันหลับแล้วคิดจะมาทำอะไรฉันอย่างนั้นเหรอฮะ
เปล่าเลยคุณเนี่ย เลิกมองฉันในแง่ร้ายสักทีได้ไหมฉันเอายามาให้ คนอย่างฉันน่ะมีคุณธรรมนี่ยะ เห็นแล้วก็กินซะสิ กินไปเถอะไม่ใช่ยาพิษหรอกนะ เออแต่มันง่วงหน่อยนะ
อืม
อ๋อ แหมไม่ต้องห่วงหรอกฉันไม่ปล้ำคุณหรอกนะแค่คิดก็จะอ้วกแล้ว นะ เสร็จแล้วก็เอาแก้วมาไปละ
เออเดี๋ยว นั่งก่อนสิ ฉันเมื่อยอ่ะนวดให้หน่อย
นี่ ปวดหัวแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับปวดตัวเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องถามหรอกนะบอกให้นวดก็นวดนะนะเดี๋ยวสิเร็ว เดี๋ยวสิ
นวดตรงไหนอ่ะ
ขมับขมับ โอ๊ยโอ้โห นี่ฆ่ากันเหรอฮะ โอ้ย
ก็ไม่ได้บอกนี่มันหนักหรือเบาอ่ะ
มันไม่ต้องหนักขนาดนี้ก็ได้
โอเคโอเคลองใหม่นะ ได้ไหมอ่ะ
อืม แม่เธอเป็นไงบ้างล่ะ
ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะ แล้วฉันก็จ้างพยาบาลมาดูแลแล้วด้วย
ถ้าขาดเหลือเรื่องเงิน จะเบิกก่อนก็ได้นะ
อืมไม่เป็นไรหรอกฉันยังมีอยู่อ่ะ ดีขึ้นหรือยังอ่ะ
อืม ก็ดีขึ้นแล้ว
อืมงั้นก็ดีละ
เอ้ยเดี๋ยวสิ นวดแขนหน่อย
โอ้โหนี่ ได้คืบเอาศอกหรือไงฮะ
ไม่ได้เอาศอกบอกให้นวดแขนเออ
ก็ได้ เอ่อคุณไวย ฉันถามอะไรหน่อยสิ ที่คุณป่วยขึ้นมากระทันหันเนี่ย เป็นเพราะที่โดนฉันตบหรือเปล่า
อืม ในมือเธอก็หนักไม่เบาเลยนะ
หรอ อืม แต่ก็ยังดีอะนะ ที่ไม่ตาย ถ้าเกิดคุณตายขึ้นมาฉันต้องแย่แน่ๆเลย แค่เป็นสิบแปดมงกุฎก็บาปจะแย่อยู่แล้ว ขืนทำให้คุณตายขึ้นมานี่ฉันก็ต้องเป็นฆาตกรฆ่าคน อุ้ยฉันต้องเหมือนตายทั้งเป็นแน่ๆเลยอะ ว่ามา คุณไว หลับแล้วเหรอ แหม่ ตอนหลับนี่ เหมือนแมวเชื่องเชื่องจริงๆเลย ทำไมตอนตื่น เหมือนหมาบ้านะวะ นอนซะนะเมียวเมียว อ่ะ
เปีย
นี่ก่อนนะ
ถ้าเราทำผมเสร็จแล้วไปไปทำเล็บกันต่อดีไหม
อืมไปดิ
เธอว่าฉันทาเล็บสีอะไรดีอ่ะ
อืม สีชมพูก็สวยดีนะ
สีชมพูเหรอ ที่เขาว่าความรักมันทำให้คนเปลี่ยนไปเนี่ยก็จริงเนอะ
เธอพูดอะไรของเธอแก้ว
แฮ่ไม่ต้องมาทำเป็นไก่หรอกฉันรู้นะเธอกับวาลิตอะปลูกดอกรักกันอยู่ใช่ไหม
นี่เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ฉันไม่มีวันไปชอบผู้ชายแบบนั้นหรอกเกลียดจะตาย
ระวังให้ดีเหอะไอ้พวกที่บอกว่ายิ่งเกลียดอะมันจะยิ่งเจอและจะเผลอเป็นความรักนี้ยะเคยได้ยินหรือเปล่า
ฉันไม่คุยกับเธอละไปเดินเล่นรอดีกว่า
เขินเป็นกับเขาด้วย
ถ้าป๋าต่อรู้นะว่าพวกผมมาเล่นโต๊ะพวกพี่ๆมีหวังพวกผมเละแน่ๆ
โหเองจะไปกลัวอะไรกับมันวะเล่นกับมันได้นิดเดียวแต่เล่นกับพวกพี่สิเนื้อเนื้อเน้นๆไม่มีน้ำเองก็เห็น ถ้าฉลาดก็เลิกเล่นกับมันซะแล้วก็มาเล่นกับพวกพี่แทน
เชื่อพี่แล้วจะดีเองไอ้น้อง
งั้นพี่อาทิตย์หน้าเจอกันไป
ได้เยี่ยม
พวกมึงนี่เองอะที่มาตัดรายได้ป๋า กล้ามากนะนะมึงกูตามหาต้องนานนึกว่าใคร
เออ พวกพี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ ใครหน้าไหนจะกล้าไปมีปัญหากับป๋าต่อล่ะครับ
ไม่ต้องพูดมากเลยกูเห็นอยู่เต็มตา ยังจะมาปากแข็งอีก
ครับพี่ครับพี่เข้าใจผิดจริงๆนะครับ
ว่ากูเข้าใจผิดใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นเงินนี่กูขอแล้วกัน
เฮ้ยไม่ได้พี่
เอามาพี่พี่
พี่ไม่ได้
พี่
เอาไม่ได้พี่ เฮ้ยไอ้วางทำอะไรวะเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
มึงตาย
เฮ้ยไปเลย
มึงหยุด
โอ๊ย นาย
เฮ้ยอยู่นี่เองเหรอ
อะไร
เฮ้ย บอกให้หยุดเฮ้ย
นี่นายไปมีเรื่องมาอีกแล้วใช่ไหม ไหนบอกว่าจะเป็นคนดีแล้วไงอ่ะทำไมกลับมาเป็นอันธพาลอีกอ่ะ ฉันนึกแล้วคนอย่างนายทำไม่ได้หรอก สามวันนายก็ดีแตกแล้ว
เงียบสักทีได้ไหม ผมเคยบอกคุณแล้วใช่ไหม สำหรับคุณ ผมอยากเป็นคนดีจริงๆนะ คุณเชื่อผมไหม ผมบอกให้คุณเงียบไง ถ้าคุณไม่เงียบนะ ผมจะมืออุดไว้อย่างเงี้ยแหละ ก็ดีเหมือนกัน จะได้เหมือนว่าคุณจูบมือผมตลอดเวลาไง เงียบได้ยัง
เพราะอะไรนายถึงอยากเป็นคนดีเพื่อฉัน
เพราะว่าผม ผมรักคุณ
โกหก
คุณไม่เชื่อใช่ไหม คราวนี้เชื่อได้ยัง
อะไรเหรอคะ
คุณพัดคะคุณพัด มานี่หน่อยสิคะ ช่วยสาหน่อยเถอะนะคะนะคะ
ค่ะ
เออ เนี่ยเนี่ยนะคะคุณเมทัศน์นะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวนะ สวัสดีครับคุณสาวันนี้ว่างหรือเปล่าครับผมจะชวนไปทานข้าว ว่างค่ะ
คุณพัด คุณพัดไปรับปากทานข้าวกับเขาทำไมอะคะ
เอ้า กลัวเขาทำไมนะคะคุณสา นี่เราก็รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขาแล้วนี่
แต่ว่าแต่ว่าสายยังไม่พร้อมที่จะเจอหน้าเขาเลยสิคะ
อืมเรื่องนั้นน่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะคุณสาเพราะว่ามีพัดไปด้วยทั้งคนเนี่ย พัดขอรับรองความปลอดภัยแบบมาตรฐาน ไอ เอส โอ เลยค่ะ ตกลงไหม
ก็ได้ค่ะ
อืมเยี่ยมเลยค่ะถ้าอย่างนั้นก็อืม
อะไรกันอ่ะ
พี่ไว
หลอกเธอจริงหรือว่าเธอหลอก รักกับฉันจริงๆหรือว่าเธอ